เจนนี่ เจนนี่
เอ้ากันเข้ามานั่งด้วยกันก่อนสิ
ทำอะไรอยู่เหรอเจนนี่
ก็พี่อาลีอ่ะให้อ่านหนังสือต้องเยอะแยะเลยอ่ะน่าเบื่อจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
เบื่อเหรอ งั้นเราไปเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าไหม
ไปเล่นอะไรล่ะ
ไปตกปลากันไหม เราเพิ่งทำเบ็ดตกปลาแบบใหม่มา แต่ว่าเจนนี่จะขอพี่อาลีออกไปได้หรือเปล่าล่ะ
ง่ายมากก็แค่บอกว่าไปทำรายงานบ้านกันเดี๋ยวมานะ พี่อาลีบอกว่าได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกันเถอะเห็นไหมเมื่อไหร่จะมีปลามากินเบ็ดโอ้ยโอ้น่าเบื่อที่สุดเลย
เจนี่กัน
เออสวัสดีค่ะพี่อาลี
ไหนบอกว่าจะไปทำรายงานไม่ใช่เหรอ
เออคือการเขาชวนหนูมาตกปลาค่ะ
เธอทั้งสองกำลังทำความผิดนะรู้ไหม เดี๋ยวตามพี่ลีกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลย รู้ตัวไหมคะว่าทำความผิดอะไรบ้าง
รู้ค่ะข้อที่หนึ่งหนูโกหกพี่อาลีค่ะ
รู้ครับ ส่วนผมก็สนับสนุนให้เจนนี่โกหกครับ
ความผิดของน้องๆเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งพูดโกหก ข้อที่สองทำร้ายร่างกายและรังแกผู้อื่นค่ะ
เออแต่วันนี้หนูยังไม่ได้รังแกใครเลยนะคะ
ผมก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้รังแกใครเลยนะครับ
ฟังนะจ๊ะ การที่น้องๆมานั่งตกปลานี่แหละเป็นการรังแกสัตว์ เพราะปกติปลาจะมีธรรมชาติหาอาหารกินเอง แต่พอเจนนี่กับกันเอาเหยื่อมาเกี่ยวเบ็ด พอปลามากิน ก็โดนเหล็กทิ่มปากเจ็บปวดทรมานมากจะไปไหนก็ไปไม่ได้ ปลามันก็เจ็บนะ แต่มันร้องไม่ได้
อืมพวกเราขอโทษค่ะ
พวกเราขอโทษครับ
เอาล่ะ เมื่อสำนึกผิดแล้ว พี่อารีก็จะยกโทษให้ แล้วห้ามทำอย่างนี้อีก ต้องเป็นเด็กดีนะรู้ไหม ต้องมีวินัย และที่สำคัญต้องรู้จักรักษาศีลห้าด้วย
ศีลห้าแปลว่าอะไรคะ
ศีลแปลว่าปกติ ถ้าเรารักษาศีลห้าได้ครบ จึงจะถือว่าเป็นคนปกติจ้า
แล้วพวกเราจะเริ่มกันยังไงดีล่ะครับ
ถ้าเราทำได้เราจะได้อะไรตอบแทนบ้างล่ะคะ
ได้สิจ๊ะ แล้วเราก็จะเป็นที่รักของทุกคน ไปที่ไหนก็ไม่มีใครรังแกเรา ไม่มีใครขโมยของของเรา
งั้นเราก็จะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก แล้วก็ครอบครัวของเราก็จะมีความสุขด้วยใช่ไหมครับ
เออการงั้นเดี๋ยวเราไปท่องศีลห้ากันดีกว่าเราจะได้จำไม่ผิดแล้วเราก็จะได้เป็นเด็กเก่งและดีด้วย
ถูกต้องจ้ะ แล้วพี่รีก็ไม่อยากจะทำโทษเด็กๆหรอกนะจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราไปทำความสะอาดบ้านกันดีกว่านะจ๊ะ
โอ้ยพี่เรียอ่านหนังสือต่อดีกว่า
โอ้
ทั้งสองคนเลย
อีกอ่ะ